มื้อนี้สิต้มยำเด้อจ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ เอาเครื่องซุอย่างใส่หม้อ ตั้งเตาให้มันเดือดเด้อ แล้วก็จะสิเอาปลามาใส่ นั่น เพิ่นเอาเครื่องมาใส่ละ มีสิงไค มีข่า ตะไคร้ หัวหอมแดง มะเขือเทศ สูตรเฮาเด้อ สูตรบ้านเฮา นี่เด้อจ้า อันวิธีเฮ็ด คันอยากให้น้ำแกงมันแซ่บอะ เฮาก็สิเอาอันฝาปิดไว้ คือบ้านนอกเขาว่าให้มันรมควันไว้นะ เอาอีกแล้ว เว้าบ่เป็น ให้มันหมไว้ ให้มันหอมอะนะ หมให้น้ำมันเดือดเนาะ สังเกตเด้อจ้ะ คันน้ำมันเดือดเนี่ย เฮาก็สิหรี่ไฟลง อย่าไปเปิดฝาหม้อเด้อ เอาไฟมันลง เอาไฟมันลงแล้วก็ต้มรมควันไว้จั่งซั้นแหละ เว้าจั่งใดเนาะ ภาษาลาวก็ได้ หมมันไว้นี่แหม หมฝาหม้อ เอาหมมันไว้นี่แหม ให้กลิ่นของอันสิงไค ข่า เครื่องต้มยำเฮาเนี่ย หัวหอมแดง อิหยังอยู่ในเนี่ย มันก็สิได้ เขาเอิ้นว่ามันสิหอมอยู่ในน้ำน่ะแหม มันสิหอมอยู่นั่น ตัวอย่าไปเปิดฝามันเด้อ ตัวต้มไปสักพักหนึ่งเนี่ย ต้มเคี่ยวเครื่องสมุนไพรให้มันออกมาในน้ำนี่เนาะ แล้วจั่งสักพักหนึ่งอะ จัก 3 นาทีก็ได้ แล้วจั่งมาเอาปลาเอาหยังใส่ มีปลากะพงตอนใหญ่มาเด้อจ้ะ เนี่ย แฟนกำลังหั่นอยู่เนี่ย หั่นตอนเป็นคำๆ อะนะ เนี่ย ปลากะพง ปลากะพงตอนบักใหญ่นะ อันนี้เพิ่นก็หั่นเตรียมไว้จะใส่หม้อ อันหั่นเป็นคำเป็นคำนี่นะ เป็นตาเฮ็ดให้แบบกินง่ายๆ อะเนาะ มีหลานนำหยังนำ หลานกินง่าย ต้มน้ำไว้ประมาณ 3 นาทีเนี่ย มันหอมล่ะ สมุนไพรหอม ก็เริ่มเอาปลาใส่ละจ้ะ เนี่ย อย่าลืมเด้อ ตัวต้องต้มน้ำไว้ หมมันไว้ ปิดฝาไว้ อย่าไปเปิด ฮะ
ปลาใส่ไม่ต้องคนเด้อ
ปลาใส่แหละ อย่าคนเด้อ แฟนหนูว่าอย่าคนเด็ดขาด อันนี้มันเป็นปลากะพงตอนใหญ่ๆ นะ มาเป็นตอนๆ เขาหั่น พอหั่นเนาะมันเนาะ แฟนหนูหั่นไว้เป็นตอนมาโตใหญ่ๆ นะ เนี่ย วิธีเฮ็ดต้มยำปลากะพง เนี่ยค่ะ พอน้ำมันเดือดก็ค่อยๆ ใส่ ใส่เข้าไป นั่น เห็นบ่ อันนี้อย่าไปเฮ็ดหยังมันเด้อ ปล่อยมันไว้เลย ปิดฝาไว้น้อยๆ อ้าฝาไว้จักหน่อย คนไทยก็ว่าแง้มไว้ คนลาวก็ว่าอ้าฝาไว้ <laughs> เอา ถิ่มไว้จั่งซี้แหละ จะไปเฮ็ดหยังมัน จักคราวจั่งมาเบิ่งให้มันเดือดขึ้นมาก่อน เนี่ยเห็นบ่ ต้มออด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 เปิดฝาออกต้มไปประมาณ เกือบ10 นาทีอะค่ะเนาะ ต้มจักพักนึง เนี่ยตอนนี้ปลาเริ่มสุกล่ะเฮาก็เอาฝาเปิดฝาออกก็เตรียมปรุงเครื่องเดี๋ยวแฟนมันก็ปรุงเครื่อง แล้วปรุงเครื่องแล้วอันพวกเนี่ยสิใส่น้ำหลังเด้อเนี่ย ต้นหอมผักชีบักพริกเนี่ยใส่น้ำหลังโหลดบักนาวบักหยังนี่ใส่น้ำหลังเด้อ สิกินนะทุบใส่ถ้วยแล้วจังตักใส่เนาะ จังตักแกงในหม้อใส่ แล้วละเด้อ
เนี่ยเดือดปุ๊บเดี๋ยวใส่พวกนี้เลยทีเดียวจบ
ต้มเนี่ย อันพอมันเดือดนะหนูก็จะเอาบักพริกใส่ในหม้อใส่บักพริกเข้าไปละแล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกหน่อยนึงใส่เข้าไปน้ำหม้อเนี่ยบักพริกใส่แล้วเดี๋ยวบ่เห็น <laughs> ใส่น้ำมะขามเปียกเด้อ ปรุงรสเอาตามที่มักเลย อันนี้ก็สิน้ำบักนาว
อันนี้
นี่เดี๋ยวก็สิใส่อันนี้ลงไปต้นหอมผักชี แค่ข้าวนึงเดี๋ยวหนูใส่น้ำมะนาวกัน ปรุงตามใจชอบเลยจ้า บักนาวนี่ก็หอมๆคั่นใหม่ๆเอาใส่ช่องฟิตไว้
อะไรลูกทิ้งอะไรเนี่ย
ใส่บักนาวลงไป เดี๋ยวก็ค่อยๆซิมเบิ่งเด้อว่า มักส้มส่ำใดมัก เข้มส่ำใด
ทิ้งอะไร ปลากระมังปากกาลัง
กระ
โอเค
เอาขอโทษ
ไม่เป็นไรคุยได้หมายถึงบอกให้รู้
เอ๊ะ
จ้าบักนาว ใส่หลายเติบเพราะว่าหม้อใหญ่
เอ้าเมนูด้วย
แล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะ
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาลงไปน้ำหม้อเนี่ย บางนึงเพิ่นต้มใส่เกลือไว้นะ น้ำปลาก็มาปรุงเอาเขาสิเอาส่ำใดนะเนาะ เดี๋ยวซิมก่อนจะข้าว แซ่บประสัน เนี่ยตัวเห็นบ่ แล้วก็จะมีปลาเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เนี่ยในหม้อเนี่ยปลากระพงเด้อจ้ะปลากระพง เบิ่งต่อไป ติดตามตอนต่อไปจะสิตักไปให้กิน <laughs> ซิมก่อนมาหนึ่งมันคือ ใส่น้ำปลาลงไป เพราะว่าในหม้อเนี่ยสิมีเกลือแล้วเฮาก็ เติมน้ำปลาเนาะ เติมน้ำปลาเอาบักนาวใส่น้ำปลาใส่บักนาว ตอนนี้คนได้แล้ว ตอนต้มจะไปคนมันเด้อ <laughs> อร่อย
อืม ทำเองชมเอง
แซ่บจ้าเอาใส่ผักลงไป เนี่ยต้มยำปลากระพง ตัวใหญ่ <laughs> ใส่ผักล่ะ คนเฮ็ดก็คือคุณสามีน่ะนะหั่นปลาหั่นหยังให้ นี่แล้วจ้อย เห็นบ่ ต้มยำปลากระพงตัวใหญ่หั่นเป็นตอนเป็นคำเป็นคำ เอาเดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ ไก่โพดเอา เนี่ยเป็นตอนเป็นตอนเนี่ยเห็นบ่โอ้ปลากระพงตัวใหญ่ๆเพิ่นก็มาหั่นเป็นคำเป็นคำ เดือดแล้วก็มาตักใส่ถ้วย เนี่ย ปลากระพงเด้อจ้า อ่ะ เดี๋ยวหนูสิตักใส่ถ้วยแล้วเด้อปรุงแล้วล่ะเดือดแล้วยังแล้วเอาเรียบร้อยเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งน้ำ ขั้นตอนตักใส่ถ้วยหาถ้วยใหญ่ๆก่อน เอาถ้วยยักษ์เลยเอาถ้วยยักษ์มา มาเวฟเนาะ ไม่เสียงหาถ้วยจังแท้ นี่เด้อจ้าสิใส่ถ้วยงามเอา เดือดแล้วปิดอ่ะปิด ตักแล้วเด้อจ้าเอา นี่ โอ้ ปลาเป็นตอนเป็นตอนเด้อจ้า นี่ปลา เดี๋ยวตักก่อน อันนี้เห็ดแบบว่าครอบครัวใหญ่ นี่เด้อจ้าปลา ตักปลาก่อน เดี๋ยวค้นหาปลา ปลาเพิ่นหั่นเป็นคำเป็นคำนี่ไหม นี่เด้อจ้า เนี่ยปลาเป็นคำเป็นคำตอนใหญ่ๆ เอา นี่ นี่ก็ปลา เสอะน้ำ <laughs> หลายขนาดนี่ก็ปลาตอนใหญ่ๆ เอาเนี่ยตอนปลา เดี๋ยวไปกินน้ำ พร้อมกันลูกเต้าสิลงมากิน ก็เลยตักถ้วยใหญ่ปรุงถ้วยใหญ่เลยนะเนาะง่ายดี นี่จ้ะ เอา นี่ตอนปลา ใส่ทัพพี่หน่อยหลายกะ เนาะ ชืบ บักพริกบักไผ่อยู่ในนี้เมิดเนี่ยต้มยำปลากระพงเด้อจ้า ต้มยำปลากระพงอร่อยอร่อยนะจ๊ะ สดโลด สดน้ำจวดจ้าด หลายไปบ่น้ำ เรียบร้อยต้มยำปลากระพง จะกินบ่ไป กินน้ำเฮือน ต้มยำปลากระพงเด้อจ้าแล้วแล้วพร้อมกินงามบ่ <laughs> งามบ่งามบ่นี่ปลากระพง มาเด้อแซ่บน้ำกันบ๊ายบาย